พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล50วันพระราชทานศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม หรือหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ณ อาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคล เถาบุญญนนทวิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร วันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป การแต่งกาย เครื่องแบบเครื่องยศไว้ทุกข์